นิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับสิงโต วันหนึ่งสุนัขจิ้งจอกเดินไปพบสิงโตที่กลางป่า มันรู้ว่าสิงโตจะต้องจับมันกินเป็นอาหารแน่ๆ สุนัขจิ้งจอกจึงรีบกล่าวกับสิงโตว่า ข้ารู้จักลาตัวอ้วนตัวหนึ่งข้าจะไปหลอกมันมาให้ท่าน หลังจากนั้นสุนัขจิ้งจอกก็รีบไปหลอกพาลามาที่กลางป่า ลายอมตามมาเพราะได้เคยตกลงทำสัญญาเป็นเพื่อนตายต่อกันมา นานแล้วเมื่อลาเดินเข้าไปติดกับที่สิงโตวางไว้ สิงโตก็หันไปตะปบสุนัขจิ้งจอกกินก่อน เพราะคิดว่าลานั้นเป็นของตายเก็บไว้กินทีหลังก็ได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนไม่ซื่อกับมิตรสหายย่อมไม่มีใครอยากคบหา พุทธภาษิต ไม่ควรไว้ใจคนที่ทำชั่วมาแล้วไม่ควรไว้ใจคนที่พูดพล่อยๆไม่ควรไว้ใจคนที่เห็นแก่ตัว คนที่มีปัญญาแต่เพื่อประโยชน์ของตัว ถึงคนที่ทำสงบเสงี่ยมเกินไปก็ไม่ควรไว้ใจ